สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ เสี่ยตินพามาลองเจ้า Cat 315 DL ครับ 315 DL ส่วนราคาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าปล่อยเท่าไหร่นะครับ นี่ออกมาก็จอดครับ ไม่ได้ทำความสะอาด Made in China ครับคันนี้ 315 DL บุ้งกีนี่สวยมากครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ Next Gen ครับ Next Generation 320 GC นี่จะเป็นล่าสุดนะครับ ล่าสุดของ Cat นี่ก็น่าจะประมาณ9 ปี 10 ปีแล้วแหละนี่ 315 DL ครับ โอ้บุ้งกีสวยมากเลยครับ โอ้ระวังรถเด้อละเป๊ะ ลงไปลุยตมแล้วก็ไม่ได้แซะนะครับ ก็เลย มาจอดทิ้งไว้ <laughs> เต็มเลยครับ คนขับนี่ต้องสายแบบจอดเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย ชอบทรงบุ้งกีครับสวยมากเลย เสียงเครื่องนิ่มครับ
ดันไม่ออกเลยมีแต่ต้องโกย
<laughs>
โกยข้างนอก
ฝั่งนี้ก็ติดกระบะครับ10 ล้อ ต้องโกยลงอย่างเดียวเลยครับดำไม่ลงเลย นี่ครับจาระบีไม่มีนะ <laughs> ไม่ได้อัดจาระบีครับ อย่าละเปะ ใจเย็นละเปะโอ้ โอ้น่ากลัวมากครับ ถ้าใครขับแค่ต้องเป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า <laughs> 315โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่315นี่ ฮะ เอวไม่มีหลวมครับ แน่นเปี้ยเลย เอวแน่นเปี้ย ซีลกระบอกนี่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเสริมทัพนะครับ ไปช่วยเจ้าส้มลาย ไปช่วยเจ้าวาเลนไทน์ครับ <laughs> รถ16คันนี้มาเลยครับ เจอกับแคทคันนี้นี่อยู่ครับ เอาอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ